แล้วกูก็วิ่งตรงปีนกระดิ่งแมวไปหาหมู่บ้าน ทันใดนั้นกูก็เอากำปั้นอันเล็กๆของกูไปกระเทาะหัวไอ้ก้อนอลูมิเนียมเดินได้ แต่ไอ้ก้อนอลูมิเนียมเดินได้นั้นมันก็มีเซนส์สัมผัส ถ้าเกิดว่ามีอะไรมากระเทาะหัวมันเนี่ย มันก็จะทำการไล่ตุยตูดมึงทันทีเลย ไอ้เหี้ยก้อนอลูมิเนียมมันเดินมาหากูแล้ว แล้วกูนั้นก็ได้วิ่งมาหมกตัวอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็ทำการเชฟปะปะไว้ตรงนี้
ถามว่าทำไมถึงเซฟที่นอนไว้ตรงนี้ เวลากูตายแล้วเกิดใหม่จะได้ไม่มาเกิดในช่องคลอด จะได้เกิดตรงนี้เลย
แล้วอยู่ดีๆกูก็เสียใจไปเหมือนกับผู้หญิงที่มาหลอกรัก ถ้าเกิดจะตีมันด้วยมือเปล่าแบบนี้กูบอกได้เลยว่ามือมึงแตกพอดี กว่ามันจะตายนี่กูเลยทำการขุดรูเหมือนกับอีปูอยู่คันแทนาเดินออกไปดีกว่าง่ายดี ได้เวลาที่จะเป็น Minecraft speedrunner กินแฮมเบอร์เกอร์ใส่น้ำปลา แล้วก็มาตัดต้นไม้แดกชัดลาพังตะลิบินเหรอ ตัดต้นไม้ทำลายทรัพยากร ยิงกระปอมอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ เชกบะกอกหัวร่น ปีนบันไดขึ้นไปขึ้นไปเพราะว่านกรู้ดีแก่ใจ หาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ทั้งหลายแหละ เพื่อจะทำการต่อกรกับไอ้ก้อนอลูมิเนียมเดินได้ที่มันกำลังจะมาตุยตูดกูอยู่นะตอนนี้ เอา pickaxe มาขุดหินแทนพลั่ว แล้วก็มาแดกขนมปังปังกะละมังซักผ้า
What the fuck กับพี่กับเพลงเพลงอาซิกิระพังพัง What the fuck
เห็นไหมกูบอกแล้วเวลาตายเกิดใหม่จะได้ไม่มาเกิดในช่องคลอด จะมาเกิดตรงนี้เลย เป็นไงเชื่อกูเปล่า และไอ้เชี่ยนี่ก็ตายยากชิบหายเลยสัตว์ ดูมึงตีกูแต่ละทีดิสัตว์ ตีทีนึงแม่งกูกระเด็นไปดาวพฤหัสนู่น ฆ่าจอชอแกเล่นดีกว่าง่ายดี และไอ้เชี่ยโกเลมมันเบิร์ดกะโหลกกูทีเดียวกูได้เฝ้าพระอินทร์เลยไอ้สัตว์ กูจะไม่มีการต่อบล็อกสามบล็อกขึ้นไปแล้วก็ฆ่ามัน เพราะว่ามันเป็นการที่โกงมาก
กูตั๋ว กูเว้าเล่นซื่อๆ กูต่อบล็อกขายอยู่
กูที่กำลังจะจีบไอ้น้อนแมวเหมียนตัวนี้อยู่ดีๆก็โดนขัดขวางความรักไอ้สัตว์ ใช่แล้วไอ้พวกส้นตีนบริยำตำบอลสไปเดอร์เซนนี้มันมาขัดขวางความรักกู กูกำลังจะจีบไอ้น้อนแมวเหมียนเท่ๆ มึงมาขัดขวางกูไอ้สัตว์เอ้ย ไปคุยกับยมพบาลซะไอ้สัตว์ ไป